อดีตเม็ดส้มวิลเลสเห็นแล้วของขึ้น วันนี้จะมาดวล1-1กับพี่กิตเพื่อที่จะชิงเงินรางวัลกิจกรรม 5,000 บาทนี้ เพื่อที่จะไปเปร skin น้องซากุระฟูบุกิวิลเลสที่เพิ่งมาใหม่นี้ พี่จะทำให้ได้น้องวิลเลสของพี่ขอ สัจจะสัญญาว่าข้าอดีตวิเลสเม็ดส้มในชาติปางก่อนข้าขอสัญญาว่าข้าจะชนะพี่กิตงายให้ได้ เพื่อที่จะมาเอาเงิน 5,000 บาทไปเปย์น้องซากุระนะจ๊ะพี่สัญญา ต้องขอโทษด้วยนะครับที่กิจกรรมนี้มันจะจบลงเพียงแค่นี้นะครับพี่กิตวีเลสมาลูกพ่อ โชว์เขาพิธี ว่าวีเลสเราโหดขนาดไหนโชว์ให้เขาได้ประจักษ์วีเลสของเฮา โชว์ให้โลกประจักษ์เนี่ยแหละสกีแรก
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
นัวเลย
Don't often use them. What a shame.
วัดกันเลยเหรอ วัดกันเลยเหรอเอก โทษทีพี่คำนวณ damage แม่นกว่า
มันผิดพลาดทางเทคนิคไม่นะ Oh my god มันผิดพลาดทางเทคนิคครับเมื่อกี้
มันเป็นช็อตแบบ40วิแรกพอดีไง ชิบหายละ เค step มันก็ได้อยู่นี่ว่าเอกโอ้โหประมาทจัดเลยเฮ้ยเฮียแม่งเล่นมุกเดียวกูลงแล้ว cooldown มุกนี้กูสาเก็บไว้เป็นความลับไว้ปราบเม็ดส้ม
เฮ้ยมาแล้วน้องมาแล้วชาลิงกัน
万華鏡写輪眼。
ก๊อปปี้ของกันเกิดขึ้น เอ้ย
กิจกรรมจะจบลงจริงหรือเปล่านะ เอ๊ะ โอ้ยเชียร์แล้วเชียร์แล้วตายจริงนะเนี่ย โอ้สงสัยกิจกรรมจะได้จบจริงๆนะครับเนี่ย เอกมันเอาเรื่องจังวะเฮีย เฮียเฮียแล้วตึงแล้วครับผม
นูนัวนูนัว
Get away from me!
นูนัวนูนัว
Brains don't often use them.
นูนัวก็เลยนูนัวนูนัว
Life is a battle.
นูนัวนูนัวไปครับพี่
โดนช็อตนี้โดนแน่ ต้องเคลียร์คลิปอ่ะ โอ้โหกดหนึ่งไม่ทันด้วยเชี่ยเอกมันปั่นยับปั่นยับปั่นพับพับเลยว่า แม่งโคตรเซียนนี่ ขนาดกูรู้แล้วเนี่ยแม่งจะโดดพุ่งมาก่อนแต่แม่งต่อกรไม่ได้อ้าวโดนป้อมตีตายปะนะ อันเนี้ยสวยจริงเงินนำพันกว่า
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่กิจกรรมนี้มันจะจบเป็นเพียงแค่ผมนะฮะ มันจะจบลงตรงนี้แล้วครับผม
What a shame. I often have scarlet dreams that are full of blood.
เฮ้ยอย่าพลาดอย่าพลาดต้องกลับไปรีก่อนผมว่าต้องกลับไปรีก่อนเลยอันเนี้ยเขาจะรอของอยู่ตอนนี้เขารอของ มันจะต้องจบลงตรงนี้
เชื่อเข้า combo ก่อนตลอดเลยปะแพ้ตรงโดนเข้า combo ก่อนเนี่ยแค่มันเตะแม่นมากอะผมต้องรอให้เอกมันเตะพลาดสักทีหนึ่งแล้วผมถึงจะเล่นได้จะชนะได้ก็ตรงที่มันเตะพลาดนี่แหละ
るが、こんなチャンスはまず蛇の突撃。蛇の導き。
โอ้โหเฮีย ulti มารอบสองไอ้แพ้เลย
พี่กิตมันจะต้องจบลงตรงนี้ 5,000 ของผม ในที่สุดผมก็ได้ 5,000 กับพี่กิตผมดีใจมาก
นี่ไงกิจกรรมจบจริงไอ้เชี่ยโดน HybridX ตบครับน้องๆอุตส่าห์ได้ first blood แต่แพ้แม่งมันแม่นกว่าว่ะเอกเหยียบตึ้ง1 2 1 2โดนรัวๆเลย ใครที่รออยู่ก็ต้องขออภัยจริงๆครับเพราะวันนี้ผมมาแค่อัดแค่คลิปเดียวครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกิจงาน6 นาที
มือสั่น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  มือสั่น เรียบร้อยตอนนี้พี่กิตก็โอนเงินมาให้เอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับค่า skin วีเลสซากุระฟูบุกินี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กิตมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับคือแบบแค่มาเอา <laughs> คอนเทนต์ เฉยๆไม่ว่าจะแพ้หรือชนะผมเอาหมดนะครับผมแต่อยู่ๆผมชนะมากเลยอันนี้มันเหนือความคาดหมายมากครับผมยังไงใครที่เข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะฮะถ้าหากชอบนะครับยังไงวันนี้เอกก็ต้องขอตัวนะครับผมไปเปิดสุ่ม skin ฟูบุกิก่อนละกันนะครับเพราะว่าน้องสวยน้องน่ารักน้องหุ่นดีมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปไปครับผมเจอกัน